ผมมีเพื่อนบนอินเทอร์เน็ตมากกว่า 3,000 คน แต่ทำไมผมยังรู้สึกเดียวดาย ทั้งๆที่ผมคุยกับพวกเขาทุกวัน แต่ ทำไมไม่มีใครรู้จักตัวตนผมจริงๆ ปัญหาคือผมไม่อาจจะสบตากับพวกเขาขณะที่ผมสนทนาได้ ได้แต่มองรายชื่อของพวกเขาบนหน้าจอ ผมจึงเริ่มถอยห่างออกมาเปิดตาดูอีกครั้ง ผมมองไปรอบๆและได้ตระหนักขึ้นว่า สิ่งที่เราเรียกว่า โซเชียลนั้นคือ การเปิดหน้าจอคอมขึ้นแต่ปิดประตูห้องของเราลง เทคโนโลยีเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงภาพมายาของชุมชนมิตรภาพและความรู้สึกร่วม แต่หากคุณถอยห่างจากเครื่องมือที่สร้างความหลงเหล่านี้ได้ คุณจะรู้สึกตื่นเต้นและเห็นโลกอันโอลหม่าน โลกที่เราตกเป็นทาสของสิ่งที่เราสร้างขึ้น โลกที่ข้อมูลของเราถูกขายให้เหล่าคนโลก โลกที่สนใจแต่ตนเอง ภาพลักษณ์และโปรโมตตัวตน โลกที่เราแชร์สิ่งสวยงามแต่กลับไร้ซึ่งอารมณ์ เราดูมีความสุขกับสิ่งที่เราแชร์ แต่จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหากไม่มีใครอยู่ด้วย จงอยู่กับเพื่อนของคุณและเขาจะอยู่เช่นกัน แต่จะไม่มีใครเลย หากการอยู่นั้นเป็นเพียงตัวอักษร เราตกแต่งเสริมเติม เพื่อถ้อยคำเยินยอ เราแซงทำเป็นไม่เห็นความโดดเดี่ยวในสังคม เราร้อยเรียงคำพูดเพื่อให้เราดูเจิดจรัส โดยแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีใครฟังอยู่ไหม การอยู่คนเดียวไม่ใช่ปัญหา ขอให้ผมได้อธิบายการอ่านหนังสือ การวาดรูป และการออกกำลังกาย นั่นคือการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่โดดเดี่ยวเดียวดายคุณกำลังตื่นรู้ ใส่ใจ และใช้เวลากับสิ่งดีๆ ดังนั้นเมื่ออยู่ที่สาธารณะแล้วรู้สึกเดียวดายเก็บมือของคุณให้พ้นจากมือถือซะ คุณไม่จำเป็นต้องจ้องหน้าจอมองหารายชื่อ ลองหันไปคุยกับคนอื่นๆ เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกัน ผมไม่ชอบความเงียบในขบวนรถสองแถวที่พลุ่งพล่าน ไม่มีใครกล้าพอที่จะเริ่มคุย เพราะกลัวถูกมองว่าประหลาด เราเริ่มกลายเป็นสัตว์ไร้สังคมเมื่อไม่ยินดีเชื่อมโยงกับผู้อื่น หรือแม้แต่สบตาผู้อื่น เราถูกรายล้อมด้วยเด็กๆที่เกิดมาเห็นเราใช้ชีวิตเหมือนหุ่นยนต์และเข้าใจว่านี่คือเรื่องธรรมดา เราคือคนรุ่นโง่งม ใช้สมาร์ทโฟนแต่กลับโง่เขลาลง เงยหน้าจากมือถือปิดหน้าจอซะหันมองสิ่งรอบตัวทำวันนี้ดีที่สุดลองสนทนาจริงๆดูสักครั้งแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างของการอยู่ตรงนั้น ยามที่คุณได้ใช้เวลากับเพื่อนยามที่คุณได้สนุกไปกับพวกเขายามที่คุณได้รับมิตรภาพเพิ่มมากขึ้นยามที่คุณได้รับรอยยิ้มที่จริงใจแทนการกดไลค์ที่ไร้ซึ่งอารมณ์โดยที่คุณไม่ได้เสียเวลานั้นไปกับการจ้องมองสิ่งประดิษฐ์ แต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นเลย จะไม่มีโอกาสเหล่านี้หากคุณยังก้มหน้าไม่เห็นสิ่งที่คุณพลาดไป เงยหน้าขึ้นจากมือถือและปิดหน้าจอซะชีวิตของเรามีจำกัดวันเวลาของเรามีไม่มากอย่าเสียเวลาจดจ่อกับโลกบนอินเทอร์เน็ตและเมื่อถึงคราวลาจากคุณอาจจะต้องพบกับความเสียใจผมเองก็ผิดเช่นกันที่เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งเหล่านี้โลกดิจิตอลที่ได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นตัวจริงที่ซึ่งเราพิมพ์แทนที่เราจะพูดที่ซึ่งใช้เวลาร่วมกันแต่ปราศจากการสบตาอย่าใช้ชีวิตของคุณไหลไปตามกระแสนี้จงมอบความรักอย่าได้แค่กดไลค์ยุติความอยากโอ้ประโคมตัวตนซะ กลับสู่โลกกว้างทิ้งสิ่งล่อลวงไว้ข้างหลัง เงยหน้าขึ้นจากมือถือและปิดหน้าจอซะ หยุดดูวิดีโอนี้แล้วใช้ชีวิตจริงๆของคุณเสียที